สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะ Spirit Toy กับ Spirit Toy Channel มี Shopee เป็นของตัวเองแล้วนะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและซื้อของได้ที่ Spirit Sale นะครับจำไว้นะฮะ SPIRTSELL Spirit Sale นะครับ Spirit Sale มีทั้งสินค้ากันดั้มและ BNK ให้พวกคุณได้เลือกกันเต็มที่เลยครับจำไว้นะครับ Spirit Sale Spirit Sale ขอบคุณครับ
สวัสดีครับบอลมา
สวัสดี BNK นะครับ <laughs> วันนี้นะก็คือเราจะมีของที่น้องๆเขาให้มา แล้วก็จะมีของรางวัล
เขาเรียกว่าขอพูด เป็นของขิงของรางวัล
อันนี้ของขิงของพี่โบ
ของรางวัลจะมีของรางวัลสองอย่าง มีของ Exit
ของ Exit
ของ twelve plus
ของ twelve plus อันนี้นะครับจาก
จากคุณอะไรครับอันนี้
ต้องค่อยๆอ่านนะครับ
อ่านออกป่ะ
<laughs>
นั่นแหละงานเข้าแล้วพันช่วยมันหน่อย
คุณสุนันท์ชัยบุตรครับผม
นัน นะโอเคคุณสุนันท์นะครับชัยบุตรนะครับ
นั้น
โอเค
นะ จากสมุทรปราการเลยนะพระประแดงสมุทรปราการ
วันนี้เขาส่งหนังสือมาเป็นหนังสือ Orn the way
นะครับ
นี่ให้ดูด้านหน้า
แล้วตอนนี้มีขายแล้วนะใน
คือมันมีขายที่งานจับมือล่าสุดมานะครับ
ตามชั้นหนังสือผมว่ามีเพราะมันเป็นของแซลมอน
ใช่นะครับด้านหลังก็นี่รูปเลยรูป Orn
จากอุ๋งอุ๋งอันนี้นะอ่ะให้ Orn หน่อยก็คือเนี่ยอ่ะพี่โบน่าจะอ่านแล้วก็คือมันเป็นในเรื่องเกี่ยวกับแบบ
อย่างนี้อ่ะคร่าวๆหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวเพื่ออรรถรสในการอ่านจะเล่าไม่หมด
อ่ะได้อ่ะ
เล่าเรื่องย่อก็คือ Orn กับตาหวานไปเที่ยวด้วยกันที่อิตาลี
ข้างในเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบว่ารูปมีรูปเยอะเลยนะต้องเนี่ยต้องดูว่าเอ้ยมีรูปเยอะเยอะพอสมควรเลยนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นแค่ตัวหนังสือ
ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่โบให้ดูก็จะเป็นการเดินทางระหว่างน้อง
ดูรูป
Orn กับตาหวานก็จะมีไปเที่ยวมีโรมนี่รูปนี้
เขาไปด้วยกันใช่ไหม
เข้าไปด้วยกันแก๊งนี้ไปด้วยกันเข้าไปสองคนรูปสวยนะครับ
บันทึกการพักผ่อนหย่อนใจโดยไม่ต้องสนสายตาใครในรอบ2ปีนะครับสมาชิกประจำวงไอดอลชื่อดังที่แอบโดดงาน7วัน
7 วัน
ตอนไหนไม่รู้จริงๆนะคือน้องเขาตารางยุ่งจริงๆ ก็ต้องเป็นช่วงหนึ่งที่หายไป7วันแต่เราก็ไม่ได้ตามหน้า Facebook ของน้อง Orn ว่าเขาโพสต์แบบเป็นอิตาลี
ไปไหนยังไง
อะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่นะก็คือเนี่ยก็ชวนมิตรสหายไปสูดหายใจในสี่มุมเมืองของอิตาลีนะครับแวะช้อปปิ้งที่มิลานตามรอยโรมิโอกับจูเลียตที่เวโรนาท่องเที่ยวแบบคึกคักที่เปเรสชมความยิ่งใหญ่ของกรุงโรมพร้อมใช้เวลาส่วนหนึ่งทบทวนเรื่องที่ผ่านมาและอนาคตที่รออยู่ตรงหน้าโหนี่เป็นบทนำที่ดี
ก็คือพูดง่ายว่าไปเที่ยวหมด4เมืองด้วยกัน นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าในหนังสือเนี่ยรูปภาพสวยมากนะครับมันยุโรปก็อย่างที่บอกก็เป็นประเทศที่สวย สวยงามนะครับยังไงก็ลองไปหาดูนะครับน้อง Orn ไปเที่ยวยังไงบ้างกับตาหวานนะครับ
ก็ราคา 130 บาท
แต่ว่าไปซื้อหน้างานอาจจะมีการลดราคาเล็กน้อย หน้างานที่งานจับมือก็มีขาย
ร้อนใจไม่รอถึงหน้างานก็
ไปร้านหนังสือเลย
ร้านหนังสือน่าจะมีนะครับคุณสุนันท์ครับสุนันท์ชัยบุตรครับ
ขอบคุณมากนะครับก็วันนี้ ก็นี่ครับน้อง Orn เราจะพยายามผัดดาให้ต่อไปมาจาก
ต่อไป
Exit นะครับ Exit เนี่ยมันจะมีรางวัลทั้งหมด2แบบ1รางวัล theater 2รางวัลของเป็นปฏิทินพี่โบเนี่ยได้รางวัลปฏิทินมา
ก็คือไอ้สติกเกอร์ข้างหลังใช่ไหม
ใช่ข้างหลังจะมีรหัสพี่โบก็ส่งไปเลย
อืม
ไอ้ที่เราเปิดกัน60กว่าอัน
โอเคอ่ะ
อ่ะเราก็เปิด60กว่าอันปุ๊บเราก็เฮ้ยลองส่งดู theater ถามว่าได้ไหมตอบตรงๆนะบอล จริงๆอ่ะโบพี่โบไม่ได้
อ่า
แต่มีน้องคนหนึ่งเขาให้มาก็เดี๋ยวจะไปดูก็เร็วๆนี้แหละนะ theater ของ Exit เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวพี่โบมาขิงอีกทีนึง
อันนี้เดี๋ยวขอ
เอาล่ะโอ้โหปฏิทิน Exit นี่คือซองนะครับฉีกออกมา
โอ
โอ้้มีเดี๋ยวแกะก่อน
ขอ bubble ให้รูปเป็นแบบไหน
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวขออนุญาต โหดีดีดี
อันนี้คือปฏิทินรางวัลนะ
ครับ
มีทั้งหมด 2,000 รางวัล นะครับ
2,000 รางวัล
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ ยังมีโอกาสอยู่นะครับก็จะมีนะครับพรีเซนเตอร์ทั้งหมด6ท่านนะครับก็จะมีเริ่มจากน้องวีแพนด้า นะครับ ออนอุ๋งนะครับเชอปางปันเจนิสนะครับแล้วก็น้ำหนึ่งนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นของ Exit นะครับก็คือส่งรหัสไปในปี 2019 นะครับโอเคนี่คือปกหน้าแรกนะครับให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง
นี่หน้าสองเราจะดูได้ดูกันพร้อมกันเลยนะเนี่ย
โอ้
มาไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเปิดเลย
เปิดเลยหน้าที่2ปึ๊บอ๋อต้องหันทางด้านนี้
โอเคโอเค
โอ้อันนี้ก็จะเป็น
โห ดีอ่ะ
ดีงามครับดีงามก็จะเป็น
ใครบ้างนะ
น้องวีนะครับน้อง ชะปรางนะครับแล้วก็แพนด้าโอ้สวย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 
แพนด้า เฮ้ยดีอ่ะดีอ่ะดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะอ๋อตรงนี้ขั้นเป็นเดือนเดือนไว้ด้วย
ดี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  ใช่เราเปิดต่อไปโอ้ มาถึง โหดีดีงามครับแม่ Orn
โหนี่ดีดีมากเลย
แม่ Orn ครับแม่ Orn
อืม
สวยครับแม่ Orn สวยครับสวย
สวยครับสวย
โอ้แต่กระดาษดีนะเป็นกระดาษกึ่งมันกึ่งด้านด้วย
คือ ใช้ โอ้โหรูปนี้ตายแล้
โอ้ตาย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 
วคู่นี้ด้วยนะ
โอ้โหนี่เจนทิศครับกับปัน
อืมเจนิสปัน
พิฆาตครับคู่พิฆาตคู่พิฆาต
คู่นี้คู่นี้ครับ อืม เขาเลือกนะเขาเลือกนะ
ละลาย เขาเลือกแล้ว โอ้โหน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งอันนี้ก็คือน้ำหนึ่งนะครับประเด็น
น้ำหนึ่งนะครับ อันนี้รูปนี้น่าจะเห็นในสติกเกอร์กันแล้วนะ
อันนี้รูปสติกเกอร์อยู่ เชอปางเชอปรางโอ้โหเชอปราง
อ่ะเสร็จปลา
สวยครับเชอปรางสวย
รูปนี้ดูดีนะ
ดูดีดูดี
โอเคต่อไป
ก็คือรูปเดียวกับสติกเกอร์เลยใช่ไหม
ใช่รูปนี้สติ๊กรูปเดียวสติกเกอร์เลย
ใช่ อ๋อคู่กันอันนี้ Orn อุ๋งกับน้ำหนึ่ง
อันนี้หนึ่ง อืม
โอ้โหนี่เดือน5แล้วเหรอเนี่ย
ปึ
โอ้โหนี่เจนนิสเจนนิสโอ้โห
๊บเจนิส
เจนนิสนี่ก็สวยนะเจนนิสสวยนะ
สวยสิแหม
ต้องสวยอยู่แล้วสิ มาต่อไป
เออ
โอ้โหนี่อันนี้เด็ดขาดปันเชอปันเชอ
โอ้โหปันกระเซอร์ โอ้ยไม่ ดูดีเลยอะ
ดูดีนะ ลองดูขยะนี่โอ้สวยนะ
เดี๋ยวซูมใกล้ไปจะเห็น
โอเค
<laughs> นี่คือมันจนสะท้อนจะเห็นกล้องแล้วเนี่ย
แบบกระดาษดีมากอ่ะ
มันจนสะท้อนเห็นกล้องแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่แพนด้า
อันนี้คือเขาใส่วิกใช่ไหมเนี่ยน่ารักนะ ทำผมมาเป็น
แพนด้าแพนด้าสวย
พระ
โอ้โหแพนด้าวีรุ่น2เลย เข้มทั้งคู่
เจ็ด ปันกร
ปันโอ้โหปันสิกร สวยครับสวยปันสิกร แล้วสุดท้ายเป็นใครครับ
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โหนี่ต้องวีรยาเลยครับ
นี่ เน้นเน้น
เน้นเน้นเน้นโอเค
อ่ะปกปิด
หมดละ บิดเอสซิ
นะครับ โอเคเลอะหรือเปล่าโอเคประมาณนี้
หน่อย ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคมาโดยภาพรวมนะครับของปฏิทิน Exit เป็นรางวัลก็เป็นเนื้อกระดาษ
สวยอ่ะถือว่าสวยเลย
คือสวยอะหรือว่าเป็น rare item เราตอนแรกในใจคิดว่าจะไม่ได้รีวิวตัวนี้
อ่ะ
เพราะว่าหนึ่งต้องบอกก่อนว่าทำไมไม่รีวิวตัวนี้หนึ่งพี่โบไม่มีน้องเนยไม่มีน้องจิ๊บน้องแนท
อ่ะ อ่ะ
ต้องบอกก่อนนะ
อ่ะ
ไม่ซื้อ
อ่ะ
คือถ้าต่อให้แบบไม่ได้รางวัลก็ไม่ล่าซื้อ
อ่ะ
ต้องบอกก่อนนะแต่ว่าอันนี้เผอิญได้รางวัลมาเราก็เลยรีวิวหน่อยว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างของเป็นยังไงอะไรยังไง
หนึ่งนะ แต่ยอมรับเลยว่าไม่ผิดหวังเลยข้างในก็ถือว่าขนาดเรายังไม่ได้แบบอะไรมากแต่ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยภาพข้างในสวย
สวยมาก
สวยเหมาะที่จะแบบว่าถ้าเกิดใครชอบแบบควรจะมี
ถ้าแบบเป็นแบบเราแบบแฟนเชอร์แฟน
อ่า
วีแฟนเจนนิสอะไรเงี้ยควรต้องมีไว้
โอ้
นะครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปดูรางวัลของ
อ่ะ
Twelve Plus กันเดี๋ยวตัดไปดูข้างนอกกันไป มากันอีกแล้วกับรางวัลของ Twelve Plus วันจับมือวันที่วันเสาร์
7 8
7-8 ก็คือเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ
ก็คือวันเสาร์ได้
เชอปราง
เชอปราง
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ได้เนยอีกรอบหนึ่ง
นี่เดินตัวที่2
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูเชอปรางก่อน
เดี๋ยวดูเชอปรางก่อนนะครับ
วันนี้คงเอามาให้ดูแค่เชอปรางนะครับนี่เชอปราง
เดี๋ยวน้องเนยเดี๋ยวมาเทียบให้
นะครับแน่นอนเป็นของเชอปรางอ่ะ
เดี๋ยวเรามารีวิวของเชอปรางกัน เอาละรอบนี้เรานะครับได้เชอปรางเทียบหน้าเรากับเชอปราง
โม่ น่าเกลียด
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองตั้งให้ดูว่าเป็นลักษณะแบบไหนนี่เลยได้มาแล้วครับเชอปราง อยู่ในการครอบครองของเรา นะครับก็ประมาณนี้เนาะกาของน้องเนย
ถ้า ดูน้องตัวเล็กไงไม่รู้เราก็ไม่เคยเจอเธอตัวจริงๆ
แต่แก้มแบบ
ไม่
แล้วเราจะจับแก้มมาทำไมเนี่ย
มันพิมพ์
<laughs> เหมือนเป็นรอยอ่ะไม่เป็นรอยนะแต่ว่าโอเคอยู่ไม่เชื่อยิ้มสวยเนาะ
อืม
ครั้งแรกที่อยู่ใกล้กัปตันเลยเนี่ย เดี๋ยวลองเอาเทียบเนยมานะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ standee เนยเนาะอันนี้ตัวแรก นะครับฝั่งนี้ที่เราได้ครั้งแรกเนาะ นี่คู่กับเชอปรางนะครับของรางวัลขออนุญาตไม่แกะนะไม่ต้องรีวิวอีกแล้วอ่ะบอยขออนุญาตของรางวัลเนยนี่
ดู เธอจะ
ผมขอไม่แกะนะผมโชว์ว่าผมมีสองชิ้นนะนี่ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ อันนี้ชิ้นที่สองนะผมไม่แกะนะผมขอเก็บไว้เป็น เรียกว่าไงอ่ะขอเก็บสภาพนี้ไว้ก่อนเนาะ
ชิ้นหนึ่งใช้
ชิ้นหนึ่งใช้ชิ้นหนึ่งเก็บ
ชิ้นหนึ่งเก็บ
เราก็ได้มาทั้งหมด2เล่นกิจกรรมกับทเวพัฒน์เนาะครั้งหน้าก็ถ้ามีอีกวันเราเล่นอีกไหม
ก็เล่นเนี่ย
เอาใคร
ใครก็แล้วได้
เอา music
อืม
mobile
อืม
นะก็ประมาณนี้เนาะพี่บอลหันกลับมาดู
ใครก็ได้ เนยน่ารักกว่า เอ้ย นี่
มองกล้อง
น้องเนยดูอยู่
น้องเนยดูอยู่ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับเมื่อกี้รีวิวกันไปละข้างนอก
อากาศร้อนเหลือเกิน หน้าก็จะออกมันๆหน่อย
<laughs> ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้เนอะเหมือนกับรายการเอามาขิงกัน
เดี๋ยวเข้ามาหน่อย
เดี๋ยวฟังนึงได้ของรางวัลมาก็ต้องขิงกันเนอะ เป็นธรรมดา
มันต้องมีบ้าง
ขอหน่อยเถอะ วันที่เราสุ่ม theater ไม่ได้ก็ชิบหายมาเยอะแล้ว
รู้สึกเราจะไม่ได้ก็มีแค่ theater แล้ว
theater เนี่ยแหละที่มันทำไม่ได้แต่อย่างอื่น
เครื่องจริงนะ
สุ่ม theater ทุกวันนกทุกวันนกบินแบบปุ๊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 บทุกวันเลยไม่ได้
อ่ะเอาเถอะไม่เป็นไรวันนี้ก็มี Orn ใช่ไหม On the way อย่าลืมแล้วก็มีปฏิทิน
ครับ เอาเร็วนะครับ
Exit แล้วก็มีStandy
ครับ
นะครับ
ครับผมประมาณนี้
ของเชอปางประมาณนี้นะโอเค
นะครับก็ประมาณนี้อยู่นะก็อย่างแรกเลยนะครับกด subscribe
อย่าลืมติดตามchannel ของเราด้วยนะครับ
ครับกดกระดิ่ง
เสียงอ่ะเสียง
กดกระดิ่ง
พอแล้ว
ของเล่นใหม่ขอกูเล่นหน่อยดีครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วไม่รู้ว่าเป็นคลิปอะไรต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ